เออทางนี้
ฮะ
ถ่ายอยู่นี่แหละข่อยสิไป
ถ่ายอยู่นี่
ได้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 
เอาหายเงินข่อยอยู่ในเฮือน
ได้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 
ได้ได้
เออว่าการนั่งถ่ายข่อยอยู่นี่แหละ
ใบห้าร้อย
เออเออเออ
ใบห้าร้อยใบห้าร้อย
ได้เลย
เฮ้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 แต่งกับเขาเถิดน้อง ผู้ครองที่สมกัน แม่ท่านคงหมายมั่นอยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนะ ขอไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน ทำดีก็อยู่ทน จนแล้วต้องเพียง จำแทนลา แทนลา แทนลาแทนลาแทนลา แทนลามันมีเพื่อกินดอก มันนั่งรออยู่ไอ้
ครับก็หลายทำบุญน้ำกันนะครับ
คนไม่ดำ
เฮ็ดบุญน้ำกันนะครับเด้อ
เฮ็ดบุญน้ำกันนะครับเฮ็ดหลาย
เฮ็ดบุญน้ำกันเด้อเออเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อ
ได้หลาย เฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อยเฮ็ดหลายก็ได้คือเก่า
เฮ้ย เนี่ยข่อยนั่นให้อยู่แล้วอ้ายบ่ต้องห่วง
โอ้ย
โอ้ยหนูโมโหได้บุญน่ะก็เฮ็ดคือหมู่เจ้านั่นทั้งกินทั้งแง
โอ้ยได้ ได้คือเก่าสาวได้คือเก่า
อ่ะยกยกยก เออ
โอ้ย
เจ้าสิให้
บักอันนี้ก็เอาเราแต่ออกหน้าเฮ็ดหยังก็ได้
โอ้ยมือนี่มืออัน
ทำบุญหลายๆก็ได้หลาย
มือออกพรรษาเขาก็แค่กันหลอกกันร้อนตัว
เฮ็ดหน่อยๆก็ได้คือเก่าไปเฮ็ดหลายแฮ่งได้หลาย
สาวเอ้ย เออ เออ
เกิดชาติหน้ามาก็สิได้งาม
โอ้ย
คือจังไปแต่ละโดนกำลังแห่ในเฮือนเดียวนี่บ่ได้นี่
กำลังมากำลังเริ่มกำลังเริ่มอ่ะก่อนยังหน่อย
โอ้ยกำลังมาเดี๋ยวนี้ นี่
โอ้ยบ่เอาดอก
ฮะ
บ่เอา
ข่อยสองข่อยสองคนผู้ละสิบบาทนี่แหลก
ผู้ละสิบบาท
เออมันบ่ทันได้มันบ่ทันมี
เออ เมียเมียเพิ่นยังบ่ทันไหนอยู่เอายกก่อน
โอ้ ย บ่ผ่านแห้งหมู่เจ้า
ไปเงินจังสิใส่ไหม
มีแต่เงินมีแต่เงินมีแต่เงินเหรียญสิบได้อยู่บ่นี่มีแต่เงินเหรียญสิบเอาสิบบาทได้บ่
คือคือยกดูแท้ ก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าถ้าทำหน่อยมันสิบ่ปังเด้เฮ็ดหยังก็สิบ่ปังเด้บ่ต้องสิไปในตัว
เออ มันต้องใส่หลาย
เออใบ ใบใบม่วงๆใบเฒ่าๆไปซั่น
มันปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้บุญมันก็ได้ตามเงินซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ห้วย
คันเจ้าอยากงามอยากเศร้า
เออ
อ้วนชาติหน้าเจ้าก็สิงามเจ้าก็สิหลายๆเนาะ
ได้ชาตินี้ชาติหน้าก็ได้อีก
เออ เออ
จักแม่นหรือบ่เด้อหมู่เจ้า
แม่น
แม่น
ถ้าจะทำบุญหลายนี่โว้ยเนี่ยเบิ่งนี่ย่อยจ๋าๆแต่ซ้ำนี่ราศมีเจ้าก็เป้งเลยเด้เพราะว่า
ย่อยหยาดๆผีกระสือบ่สิย่อยหยาดๆ
แม่นเจ้า คอยเบิ่ง บ่คอยเบิ่งรัศมีเจ้าแล้วนี่เจ้าสิทำบุญนะเจ้าเปล่งปลั่งแห่งได้นี่ราศีจับแห่งเป็นเศรษฐีได้นี่
เออ
คอยเบิ่งแล้วเจ้าเป็นเศรษฐี
เออ
นะ
โอ้ไปทั่วทีบเจ้านี่ เออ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 ขอยสิใส่ให้ เอาจักห้าร้อยก็ได้
ห้าร้อยโอ้
ห้าร้อย
ย
หาอยู่นี่แหละเด้อ
เออทางนี้
ฮะ
หาอยู่นี่แหละข่อยสิไปเอา
ถ่ายอยู่นี่
ได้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 
หาเงินข่อยอยู่ในเฮือน
ได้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 
ได้ได้
เออว่าการนั่งถ่าข่อยอยู่นี่แหละ
ใบห้าร้อยใบห้าร้อย
เออเออเออ
ได้เลย
ห้าร้อยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
เอา
โอ้ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยไม่ใช่
เอา พากันเฮ็ดอีหยังแล้วเป็นหยังเราเอา
ไอ้ ไอ้บุจัน
เอา
โอ้ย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 
เอา เป็นอีหยังเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้าร้อย
เจ็บไก่หำ
เฮ้ยหามแตกแล้วมาบ้านี่
ลำโพงตกใส่หำ
โอ้
โอ้
ย
บอกแล้วว่าจะพากันกินหลายพากันกินหลายมันเมาว่าจังสั่นที่ล่ะ
แค่ยังยังเย็ดแค่แนวนี่
มันไม่ได้เกี่ยวกับแขกหรอกมันเกี่ยวกับพวกเจ้าผุนเมานางบ่ดี
ห้าร้อยเลยสาว
โอ้
บ่ได้ดอกไปพากันเศร้าคนสิปานนี่
โอ้ยไป
ไปเอาพากันไปหาหมอพุ่น
โอ้ยไหนล่ะหำ
โอ้ย
โอ้
ข้ามมึง
โอ้ย
ไป
ไปไปไป